ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะ และก็อยู่กับหน้างานนะครับผมอันนี้เป็น ฝ้านะครับก็ฉาบฝ้านะครับ มี FC หลายคนนะครับ เป็นน่าจะเป็นเจ้าของบ้านนะครับไม่ เวลาทำฝ้านะครับไม่รู้นะครับว่าการที่ฉาบฝ้านะครับข้างล่างกับข้างบนนี่คือข้างล่างอันนี้คือข้างบนก็คือฝ้านะครับรอยต่อฝ้านะครับบางบ้านนะครับพอเขาฉาบเสร็จทาสีเสร็จนะครับมันจะร้าวข้างๆนะครับ ร้าวข้างๆเกิดเนื่องจากนะครับแผ่นฝ้าเนี่ยเวลารถใหญ่วิ่งข้างทางนะครับหรือว่า ลมนะครับลมแรงๆนะครับมันก็เกิดการขยับได้มันก็เลยเกิดการแตกนะครับแต่ อันนี้แค่แง่บอกเลยว่าต้องใส่ผ้านะครับบางที่ไม่ใส่ผ้าให้ด้วย ฉาบฝ้านะครับถ้าไม่ใส่ผ้าดิบนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นกลางนี้ก็ช่าง หรือว่าเป็นริมๆนี่นะครับ ถ้าไม่ใส่ผ้าดิบนะครับ ยังไงก็แตกใช่ไหมพี่นุ้ย
ใช่
นะครับก็การที่ ช่างอันนี้เอามาบอกเจ้าของบ้านแล้วกันในการที่ช่างบอกว่าใส่ผ้าไปแล้ว ถ้าใส่ผ้าไปแล้วมันแตกนะ ไม่ใช่นะครับเขาหลอกลื้อออกเลยนะครับอันเนี้ยบอกให้ฟังแล้วกันนะครับถ้าใส่ผ้าแบบนี้นะครับมันจะไม่แตกนะครับเพราะว่าถึงแตกก็ไม่เห็นเพราะมันแตกใต้ผ้านะครับแต่จริงๆอ่ะ ถ้าแตกเลยถ้าแตกออกมาจากผ้าเนี่ยไม่ใช่นะครับแสดงว่าเขาไม่ได้ใส่ผ้า นะครับก็วันนี้แค่แง่ก็จะมาฉาบให้ดูแล้วกันไหนๆก็ เดี๋ยวจะหาว่าทำไม่ได้นะครับก็อันเนี้ยคลิปเนี้ยเอามาฝากท่านผู้ชมแล้วกันบางคนไม่รู้นะครับไม่รู้ก็คือ ไม่รู้ก็ตามช่างแหละช่างไม่ใส่แล้วฉาบ เสร็จทาสี ไปไหนก็ไม่รู้นะครับช่างก็ไปแล้ว ผลสุดท้ายก็ตกอยู่ที่เจ้าของบ้านไม่รู้ว่าต้องใส่ผ้าด้วยนะครับก็อันนี้คือ ผ้าดิบ ปูนนะครับปูนฉาบฝ้านะครับก็ อย่าให้เป็นเม็ดนะครับเป็นเม็ดแม้แต่นิดเดียวนะครับมันจะเกิด ความลำบากกับช่างนี่แหละนะครับก่อนอื่นนะครับเนี่ยตักเวลาตักนะครับตะแคงข้างเดียวนะครับตักไว้ข้างเดียวนะครับเราจะแปะข้างนี้คนล่างมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับทิ้งปูนไว้ด้วยนะครับไม่ใช่ไม่ทิ้งปูนนะครับ นี่นะครับทิ้งปูนไว้แบบนี้ เพื่ออะไรพี่นุ้ยรู้ไหม
แปะผ้า
เราจะใส่ผ้านะครับก็การใส่ผ้านะครับถ้าไม่ทิ้งปูนไว้ติดไว้บ้างนะครับมันก็จะใช้ไม่ได้นะครับวิธีการนะครับแปะเข้าไปนะครับ แปะเข้าไปนะครับเนี่ยให้มันขึ้นไปข้างบนครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่ข้างล่างครึ่งหนึ่งนะครับนี่แบบนี้นะครับอันนี้คือ อันนี้แค่แง่ทำให้ดูนะครับ นี่นะครับ
อ๋อ อยู่อย่างละครึ่ง
ให้มันอยู่อย่างละครึ่งพี่นุ้ย นะครับก็จะไม่เห็นขอบนะครับ นี่แบบนี้ เห็นไหม
เห็น
นะครับก็อันนี้ไม่ต้องรีบนะครับทำให้ดูไปเรื่อยๆนะครับพี่นุ้ยฝากถือหน่อยถือกล้องด้วยถือผ้าด้วยนะครับ ก็ อันนี้นะครับแค่แง่บอกเลยว่านะครับการที่มาอยู่บนนี้ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่ กับผนังครึ่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นอะไรที่ ถ้าเกิดการขยับนะครับ มันก็แตกอยู่แล้วนะครับ ไม่ใส่ผ้ายังไงก็แตกนะครับแต่ถ้าเราใส่ผ้านะครับมันก็แตกเหมือนกันแต่เราไม่เห็นนะมันก็ยังจะสวยดีกว่ากับการที่ ไม่ใส่อะไรเลยใช่ไหมพี่นุ้ย
ใช่
นี่นะครับพอใส่ผ้านะครับแล้วเราก็เดินปูนนะครับ แบบนี้ จะเห็นว่าข้างล่างเป็นไงพี่นุ้ย ข้างล่างอ่ะ
ยังไม่มี
ข้างล่างยังไม่มีนะครับ ช่างมันนะครับข้างล่างเราไม่ได้เน้นนะครับเราเน้นคือตรงมุมนะครับตรงมุมขอบนี่นะครับ พอเราได้แบบนี้นะครับให้เราทำการเก็บขอบข้างนอกก่อนนี่ครับเก็บขอบข้างนอกแล้วเห็นไหมพี่นุ้ยริมเนี้ย
เห็น เห็นเห็น
นะครับก็เราเก็บขอบด้านนอกก่อนนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับดูนะครับพยายามอย่าให้เป็นเส้นนะครับ เก็บมานี่ครับ พี่นุ้ยเป็นไง
เนียน
นี่นะครับแล้วเราก็ทำการเก็บขอบล่างนะครับ โดยการนะครับทิ้งปูนไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับ แบบนี้ เป็นไงพี่นุ้ย
อยู่แล้ว
นี่นะครับผมแบบนี้พี่น้อยถ่ายดูใกล้หน่อย พอแบบนี้เสร็จนะครับทิ้งไว้แห้งเลยนะครับฉาบไปเลยนะครับแล้วทำการมาทับเที่ยวสองนะครับเที่ยวสองอันนี้คือเที่ยวแรกติดผ้านะครับเที่ยวที่สองก็คือฉาบจะเป็นเกียงใหญ่หรือเกียง ใหญ่กว่านี้นะครับเกียงไหนขอดูเกียงหน่อย ก็นี่นะครับเกียงใหญ่นะครับก็ฉาบเต็มหน้านี่เลยนะครับ ฉาบเต็มหน้าเพราะอะไรนะครับเพราะว่า ต้องขอบพี่กด ต้องขอบนะครับนี่ครับตรงนี้มันจะเป็น เขาเรียกเป็นอะไรพี่กด แผ่นลาดนะครับแผ่นลาดก็คือ slope เข้าหากันแผ่นลาดแบบนี้เวลาเราฉาบนะครับใส่ผ้าเข้าไปตรงกลางมันจะนูนแบบนี้นะครับ เราฉาบ ให้กว้างๆมันก็จะดูใหญ่นะครับพอดูใหญ่เสร็จปุ๊บมันก็จะ ไม่ดูว่าเป็นนูนนะครับผมก็อันนี้นะครับแค่แงก็เอามาฝาก FC แล้วกันครับก็ถ้าใครจะดูวิธีการฉาบเต็มๆดูในช่องพี่กดนะครับวิธีการฉาบนะครับว่าฉาบยังไง
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ
เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแค่นี้เอามาฝากก็แล้วกันนะครับใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ